Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับในวันนี้นั้นเรายังคงอยู่ในเรื่องของโปรแกรม Photoscape นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ปลายทางใช่ไหมเป็นไงบ้างคะ เกี่ยวกับการตกแต่งภาพ ได้ตกแต่งหรือเปล่า แล้วเป็นไงบ้างคะ ก็สนุกดีเอาภาพมาทำอะไรกันบ้าง เอามาตกแต่งอ่ะจะได้แล้วตกกันยังไงคะแต่งกันยังไงคะ จ้ะตกแต่งจ้ะตกแต่งภาพให้ดูเก่าแล้วมีอะไรอีก ฮะ ให้สวยงามขึ้นเหรอทำจริงป่ะ อย่างของครูนะทำยังไงคะเอาวิกผมมาใส่ เอาดาวมาใส่ของนักเรียนใส่มั้งเปล่า ไม่เห็นบอกเลยอะเอามาตกเอามาแต่งก็บอกสิเอาวิกผมมาใส่ใส่หนวดใส่ขาไม่เห็นบอกแบบนี้เลยไม่รู้เลยว่าทำจริงหรือเปล่าสรุปทำแบบนี้ใช่ไหม อ๋อใส่แว่นตาด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในโปรแกรมนี้นะคะ เอารูปภาพกันมาหรือเปล่า ใช่ใครเอาภาพมาเป็นแบบกระดาษอีกบ้างมีไหม ไม่มีแล้วมีแต่ว่าไม่ได้เอามาเลยนะคะใครที่ไม่ได้เอามาเลยนะคะนักเรียนก็ต้องจำเจนั่นก็คือว่าก็ต้องเอารูปที่อยู่ในเครื่องนั้นมาตกแต่งซะส่วนคนที่นำมานั้นก็คือเราจะมีภาพที่เป็นส่วนตัวของเราใช่ไหมคะเราก็สามารถเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเซฟกลับไปได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันเพิ่มเติมในโปรแกรม Photoscape นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่ตอนนี้ มีอะไรให้ดูนิดหนึ่งไปดูที่สไลด์เลยค่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรคะ เม็ดกาแฟ นักเรียนมองเป็นเม็ดกาแฟใช่ไหม คุณครูอยากจะให้นักเรียนหาเด็ก มีเด็กอยู่ในเนี้ย หาหน่อยเร็วใครหาเจออยู่ส่วนไหนของภาพ มีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ยกมือแล้วหนึ่งคนอยู่ตรงไหนจ๊ะลูกครูว่ามีสองคนนะคะมีสองคนมีเด็กอยู่สองคนตอนนี้เห็นกี่คนแล้วคะ
คนเดียว
คนเดียวอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
ไหนไปชี้เลยไปชี้ไปชี้เพื่อนบอกตรงนู้นตรงไหนไปชี้เลยค่ะชี้ได้เลย หนา โทษนะคะพี่ช่างกล้องจับได้ไหมจับได้ไหมอ่ะหนูชี้เลยลูกเห็นตรงไหน ไหน ไม่ใช่ กลับมาเลยกลับมาเอาใครเห็นอีก มีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ เห็นตรงไหนครับ หนึ่งคนแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหม พี่ช่างกล้องจับเห็นไหมเอ่ยจับเห็นนี้ไหมคะ หรือใช้จับโทรทัศน์ดี ถ้าจับโทรทัศน์ได้ปะอ๋อไม่ได้นะมันภาพก็จะเปลี่ยน ใช้เมาส์อ๋อเมื่อกี้เพื่อนชี้แล้วหนึ่งคน คือตรงนี้ เห็นไหมปลายทางเห็นเมาส์คุณไหมคะ ปลายทางเห็นเมาส์ไหม นี่ตรงนี้หนึ่งคนเห็นไหมคะกึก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 อยู่ตรงนี้หนึ่งคนอีกหนึ่งคนอยู่ตรงไหนเอามาชี้ เอามาเลยค่ะใครก็ได้ชี้ ไหนเอา ไหน อ๋อนอนอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งคนคนนี้ครูไม่เห็นนั่นเนี่ยเธอเห็น นี่ตรงนี้อีกหนึ่งคนมีอีกหนึ่งคนงั้นมีอีกหนึ่งคนมีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่ง ใช่เปล่า ใช่แล้วครบสามแล้วครบสามแล้ว มีใครเจออีกไหม นี่ตรงนี้ค่ะ ใครเอานั่งที่ได้แล้วลูก ไม่รู้ปลายทางเจอครบสามหรือยังนี่ตรงนี้หนึ่งคนนะคะตรงนี้เห็นไหมคะเห็นเมาส์ไหมเมาส์อยู่ตรงนี้หนึ่งคน ตรงนี้อีกหนึ่งคน ตรงนี้อีกหนึ่งคน เห็นหรือเปล่า ปลายทางป่านี้งงแย่แล้วเห็นกันตรงไหนนะคะ เห็นไม่เห็น เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องตื่นเต้น แป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะให้มองหากันไปก่อน มีใครเจออีกไหม เห็นไหมคะตรงที่มีสี่เหลี่ยมไว้เห็นไหม หนึ่งคน ลายตาใช่ไหมคะหนึ่งคน สองคน สามคน มีใครเจออีกไหม ไม่มีแล้วเนาะมีอยู่แค่3 คนนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า โปรแกรม Photoscape นะคะวันนี้เราจะมาทำอะไร